สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับวันนี้ก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำนะครับทุกวันกับคู่เด็ดสายสูงนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับก็จะมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนครับยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไปได้นะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับซึ่งตัวเลือกในวันนี้นะครับฟุตบอลในวันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นะครับไปที่เกมคอนคาเคฟโกคัพนะฮะระหว่างกวาเดลูปเจอกับกัวเตมาลานะครับก็จะอยู่ที่ 2 ชั้นครึ่งนะสำหรับสูงต่ำคู่นี้ส่วนหน้าบอลเนี่ยเป็นกัวเตมาลานะครับเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นนะครับโดยในส่วนของตารางคะแนนเนี่ยนะครับนะกวาเดลูปเนี่ยมันตกรอบไปแล้วนะครับแพ้มา2เกมรวดยิงได้3เสียไป7นะส่วนกัวเตมาลาเนี่ยก็ยังได้ลุ้นอยู่นะฮะชนะ1แพ้1ครับยิงได้1เสีย1ประตู เจอกันล่าสุดเนี่ย2-3นะแล้วก็มี 1-1 ก็สูง1ต่ำ1นะครับ กวาเดลูปเนี่ย2แมตช์ในรายการนี้ก็คือสูงหมดนะแพ้ 2-5 กับ 1-2 นะครับก็ถือว่าในรอบนี้เนี่ยพร้อมบวก นะครับยิงได้เสียเยอะนะครับส่วนโกเตมาลานี่กลับกันเลยนะครับจบ 0-1 0-1 มา2เกมแล้วนะครับซึ่งเกมในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทาง กวาเดลูปมันก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะนะครับยังไงมันก็ตกรอบอยู่แล้วก็น่าจะเปิดเกมเข้าแลกกันเลยนะครับกับโกเตมาลาแต่ด้วยความที่คุณภาพของ ผู้เล่นนะครับเป็นรองอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายโกเตมาลาที่น่าจะ ทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะแบบยิงประตูกันได้ทั้ง2ฝั่งอย่างน้อยก็คือ 2-1 ขึ้นไปนะอาจจะจบ 2-1 3-1 นะครับคิดว่าเป็นไปได้ครับคู่นี้ก็เลยมองว่าน่าจะทะลุ3ประตูได้นะครับไม่น่ายากด้วยนะสำหรับคู่นี้คิดว่าจะมานะครับก็เป็นตัวเลือกของสายสูงในวันนี้ครับฟุตบอลคอนคาเคฟโกคัพนะครับกวาเดลูปกับโกเตมาลาครับเตะกันในเวลา 6 โมงเช้านะฮะก็สามารถลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับมองอย่างเซียนด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ